นางสุมนาเทวี เหตุที่เรียกบิดาว่าน้องชาย พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทยมกวรรคที่หนึ่ง เป็นเรื่องปกติ สำหรับครอบครัว ของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี คือคนในเรือน ฝักใฝ่ในการทำบุญกุศล มีการฟังธรรม ถวายทานแด่ภิกษุ จำนวน 2,000 รูปทุกๆวัน เศรษฐีมีธิดา3 คน ท่านจัดหน้าที่ ให้ธิดาคนโตคือ นางมหาสุภัททา เป็นผู้ดูแลจัดแจงการถวายทาน แด่ภิกษุ ผู้เข้ามาในเรือนทาน ของตน ภายในกรุงสาวัตถี เมื่อธิดาคนโตฟังธรรม ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่นานนัก นางก็แต่งงานออกเรือน ไปสู่สกุลของสามี ท่านเศรษฐี จึงตั้งนางจุลสุภัททา ธิดาคนรอง ให้ทำหน้าที่แทนนางมหาสุภัททา ต่อมา นางจุลสุภัททา ฟังธรรมแล้ว บรรลุเป็นพระโสดาบัน ออกเรือนไปสู่สกุลสามีอีก ท่านเศรษฐี จึงให้ธิดาคนเล็ก คือนางสุมนาเทวี ทำหน้าที่ดูแลการงาน ในโรงทาน แทนพี่สาวทั้งสอง ทั้งที่ขณะนั้น นางยังเป็นกุมาริกาเด็กหญิงอยู่เลย ต่อมา เธอได้ฟังธรรมแล้ว บรรลุสกทาคามิผล เป็นพระสกทาคามีบุคคล กาลเวลาผ่านไปไม่กี่ปี นางสุมนาเทวีเกิดความเจ็บป่วย อาการกำเริบหนัก รู้ว่า ตนเองต้องสิ้นชีพแล้ว เธอมีความประสงค์จะพบบิดา จึงให้คนรับใช้ไปเชิญบิดามาพบ ท่านเศรษฐี ทราบข่าวว่า ลูกสาวป่วยหนัก ก็รีบมาหาที่เตียงนอน ขณะนั้น นางใกล้จะเสียชีวิตแล้ว จึงถามว่า แม่สุมนา ลูกให้คนไปตามพ่อมาเร่งด่วน เจ้ามีอะไรจะบอกพ่อหรือ นางตอบว่า อะไรเล่าน้องชาย บิดาจึงถามว่า เจ้าป่วยจนหลงเพ้อไปแล้วหรือลูก นี่พ่อเอง นางสุมนาเทวีตอบว่า เราไม่ได้เพ้อหลอกน้องชาย บิดาถามว่า เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ จึงเรียกพ่อว่าน้องชาย นางสุมนาเทวีตอบว่า เราไม่ได้บ้าหรอกน้องชาย นางสุมนาเทวีพูดได้เพียงเท่านี้ ก็เสียชีวิต แม้ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี จะเป็นพระโสดาบันอยู่ก็จริง แต่ก็มิอาจอดกลั้น ความโศกเศร้าที่สูญเสียลูกสาวได้ เมื่อทำการปลงศพ เผาสรีระของนางแล้ว ท่านเศรษฐีก็ยังโศกเศร้าไม่คลาย ทั้งที่รู้ว่าความพลัดพรากเป็นสิ่งที่ตนต้องพบ มิอาจหนีพ้นไปได้ก็ตาม ท่านเดินข้ามควรร้องไห้ เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในพระวิหารเชตวัน พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นท่านเศรษฐีแล้ว ตรัสถามว่า ท่านคฤหบดี ทำไมท่านจึงทุกโศก มีน้ำตานองหน้ามาเล่า เศรษฐีตอบว่า นางสุมนาเทวี ลูกสาวคนเล็กของข้าพระองค์ เสียชีวิตแล้ว พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านคหบดี ธรรมดาสัตว์ที่เกิดมาแล้ว ย่อมมีความตายเป็นธรรมดา ตัวท่านก็ทราบอยู่ไม่ใช่หรือ เศรษฐีตอบว่า เรื่องนี้ข้าพระองค์ทราบดีอยู่ พระพุทธเจ้าข้า แต่ลูกสาวของข้าพระองค์ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะอย่างยิ่ง แต่เมื่อตอนนางใกล้ตาย ทำไมนางไม่สามารถคุมสติได้เลย นางเอาแต่บ่นเพ้อแล้ว จากไป ด้วยเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงโศกเศร้าเสียใจ มีน้ำตานองหน้ามาหาพระองค์ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า นางได้พูดบ่นเพ้อถึงเรื่องอะไรหรือ ท่านเศรษฐี เศรษฐีกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ถามนางว่า แม่สุมนา เจ้ามีเรื่องอะไรหรือ นางพูดว่า อะไรเล่าน้องชาย เมื่อข้าพระองค์กล่าวว่า เจ้าเพ้อไปแล้วหรือ นางก็ตอบว่า ไม่ได้เพ้อหรอกน้องชาย ครั้นเมื่อข้าพระองค์ถามว่า เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือแม่สุมนา นางก็ตอบว่า เราไม่ได้บ้าหรอกน้องชาย นางพูดได้เพียงเท่านั้น นางก็สิ้นใจ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านมหาเศรษฐี ลูกสาวของท่าน มิได้เพ้ออย่างที่ท่านเข้าใจหรอก เศรษฐีจึงถามว่า แล้วเหตุไร นางจึงพูดอย่างนั้นเล่า พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะท่านก็เป็นน้องชายของนางจริงๆนะ ท่านเศรษฐี เนื่องจากธิดาของท่าน เป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคผล นางสุมนาเทวี นั้นเป็นพระสกทาคามี ส่วนตัวท่านเป็นพระโสดาบัน ธิดาของท่านจึงพูดถูกต้องแล้ว นางต้องการให้ตัวท่านรู้ เศรษฐีจึงถามว่า อย่างนั้นหรือพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใช่แล้วท่านข้าบดี เศรษฐีจึงถามว่า แล้วตอนนี้ นางไปเกิดอยู่ที่ไหนเล่า พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า นางอุบัติในภพดุสิตแล้ว ท่านเศรษฐีกราบทูลว่า ลูกสาวของหม่อมฉัน ตอนยังมีชีวิตอยู่ นางก็เที่ยวเพลิดเพลิน ในหมู่ญาติ ครั้นจากโลกนี้ไป นางก็ยังเกิดในสถานที่ ที่น่าเพลิดเพลินอีกหรือ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เป็นอย่างนั้นแล ท่านคฤหบดี ก็ธรรมดาของผู้ไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้ และโลกหน้าได้ทั้งนั้น แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้ เพราะทำกรรมดี ไม่ได้ทำบาป ละไปแล้ว ก็ย่อมเพลิดเพลิน อุบัติในสวรรค์ เขาย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสอง คือยินดีในกรรมดี ที่ทำในโลกนี้ ยินดีเมื่อทำกรรมดี ให้ผลในโลกหน้า เขาย่อมเพลิดเพลินกว่า บุญเราทำไว้แล้ว เมื่อไปสู่สุคติ ก็ย่อมเพลิดเพลินอย่างยิ่ง เสวยทิพยสมบัติ ในสวรรค์นาน